บนภูเขาในป่าคุณตาวัย 70 ปี เดินถือขวานไม้เพื่อมาตัดฟืน ตามมาด้วย Judy สุนัขพันธุ์ Border Collie อายุ 7 ขวบ ขณะคุณตากำลังตัดไม้ทันใดนั้น ดินใต้เท้าก็พังลง คุณตาสะดุดลื่นไถลตกลงไปตามไหล่เขา Judy หยุดชะงักรู้สึกถึงอันตรายที่เกิดขึ้น Judy รีบวิ่งไปยังขอบเหว เห็นคุณตานอนแน่นิ่งมันเห่าหลายครั้งพยายามเรียกคุณตา Judy หันหลังวิ่งเต็มกำลัง กระโดดข้ามรากไม้รีบไปที่หมู่บ้านให้เร็วที่สุด Judy มาถึงหมู่บ้าน เห่าดังลั่น กระโดดไปมาเพื่อดึงดูดความสนใจ ชาวบ้านคนหนึ่งเห็นอาการของมันและรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เขารีบวิ่งตาม Judy ไปทันที Judy นำชาวบ้านกลับไปที่จุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านใช้เชือกและช่วยกันดึงคุณตา คุณตารู้สึกตัวและยิ้มให้ Judy ที่กำลังกระโดดด้วยความดีใจ ชาวบ้านช่วยพาคุณตากลับบ้าน Judy เดินเคียงข้างอย่างภาคภูมิใจ คุณตานั่งพักบนเก้าอี้ไม้ ยื่นมือไปลูบหัว Judy คุณตาและ Judy นั่งชมพระอาทิตย์ตกที่ระเบียงบ้าน ข้อคิด การมีน้ำใจช่วยเหลือกันสามารถสร้างความหมายที่ยิ่งใหญ่ให้กับชีวิตของเราและผู้อื่น